สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูแอปและเหล่าซือสโนนะคะ
小朋友们好，我是 Snow 老师。
เด็กๆคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ารอบตัวของครูแอปและเหล่าซือสโนมีอะไรบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตอนนี้คุณครูอยู่ในป่าค่ะ มีสัตว์มากมายหลายชนิดเลยนะคะ แล้ววันนี้ครูแอปก็มีเพลงสัตว์บกมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านเนื้อเพลงไปพร้อมๆกับครูแอปนะคะ สัตว์บกมีมากมายตั้งหลายตัว เรามาท่องจำให้ขึ้นใจ Sheep แปลว่าแกะ Cow แปลว่าวัว Horse ก็คือม้า Hen คือแม่ไก่
Duck แปลว่าเป็ด Cat แปลว่าแมว Tiger คือเสือ Bear คือหมีนี่เอง
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นกันเลยค่ะ มิวสิกค่ะ
สัตว์บกมีมากมายตั้งหลายตัว เรามาท่องจำให้ขึ้นใจ Sheep แปลว่าแกะ Cow แปลว่าวัว Horse ก็คือม้า Hen คือแม่ไก่ Duck แปลว่าเป็ด Cat แปลว่าแมว Tiger คือเสือ Bear คือหมีนี่เอง
เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ร้องเพลง แล้วก็เต้นเพลงสัตว์บกกันไปแล้ว แล้วเด็กๆ รู้จักสัตว์บกอะไรบ้างคะ โอ้โห เด็กๆ รู้จักสัตว์บกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้ครูแอปก็มีสัตว์บกหลากหลายชนิดมาแนะนำให้เด็กๆ รู้จักนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยค่ะ สุนัข
ภาษาจีน 狗อีกครั้งนะคะเด็กๆ ก่อ
สุนัขหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมา มีหูสองหู มีขาสี่ขา
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันไป ส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน
แมว
ภาษาจีน เมา อีกครั้งนะคะเด็กๆ เมา
แมวมีลักษณะคล้ายเสือแต่ตัวเล็กกว่าค่ะ แมวจะมีเล็บที่แหลมคม และก็มีตาที่มองเห็นในเวลากลางคืนค่ะ
ความสามารถพิเศษของแมวนั้นนะคะ เมื่อเขาตกลงมาจากที่สูง เขาจะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเขานั้นมีความสามารถในการพลิกตัวกลับกลางอากาศได้ดีค่ะ
ช้าง
ภาษาจีน ต้าเซี่ยง อีกครั้งนะคะเด็กๆ ต้าเซี่ยง
ช้างมีรูปร่างที่ใหญ่โตแข็งแรง หัวโต มีดวงตาแจ่มใส และมีขาแข็งแรงค่ะ
ลักษณะพิเศษของช้างนั้นนะคะ จะมีงวงที่ยาวค่ะ มีใบหูที่ใหญ่ และตัวผู้ก็จะมีงาที่เรียวยาวด้วยค่ะ
ลิง
ภาษาจีน โหจื่อ อีกครั้งนะคะ โหจื่อ
ลักษณะโดยทั่วไปของลิงนะคะ ลิงจะมีหลังสีน้ำตาล ส่วนอื่นจะเป็นสีน้ำตาลเทาค่ะ
ลักษณะท่าทางของเขาก็จะคล้ายคนเลยค่ะ มีเท้าหน้าและเท้าหลังเอาไว้ใช้จับเกาะสิ่งต่างๆค่ะ
หนู
ภาษาจีน หลาวสู่ อีกครั้งนะคะ หลาวสู่
หนูมีลักษณะเด่นอยู่ที่ฟันแทะคู่หน้าที่แหลมและยาว ทั้งบนล่างสองคู่ค่ะ
มีขนปกคลุมลำตัว ส่วนใหญ่จะมีสีน้ำตาลและมีท้องสีขาวค่ะ
ม้า
ภาษาจีน หมา อีกครั้งนะคะ หมา
ม้าจะมีขาที่ใหญ่ตัวโต มีขนแผงที่คอถึงลำตัว และก็จะมีหางที่เอาไว้ป้องกันยุงและแมลงมารบกวนค่ะ แกะ
ภาษาจีน หยาง อีกครั้งนะคะ หยาง
แกะเป็นสัตว์สีเท้าขนฟู เรามักจะนำขนแกะไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะ
เนื่องจากขนแกะนั้นมีใยสังเคราะห์สามารถนำมาผลิตเป็นเสื้อผ้าได้ค่ะ
ห่าน
ภาษาจีน เอ๋อ อีกครั้งนะคะ เอ๋อ
ห่านแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยทั่วไปห่านจะมีปากแข็งสีส้ม ขาสั้น
มีขนตามลำตัวสีขาว ตรงบริเวณคอขนจะจับกันเป็นก้อนเหมือนเป็นแผงเกล็ดค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็ได้รู้จักสัตว์บกแต่ละชนิดกันไปแล้วนะคะ สัตว์บกก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกค่ะ มีความแตกต่างกันทั้งในด้านรูปร่างลักษณะ การกินอาหาร ที่อยู่อาศัย และการดำรงชีวิตค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครูแอปจะพาเด็กๆมาตกแต่งหน้าสิงโตกันนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งหน้าสิงโตกันก่อนนะคะ หนึ่ง กระดาษแข็งหน้าสิงโต และกระดาษสีสำหรับติดแผงคอสิงโต สอง ปากกาเมจิก สาม กาว ต่อไปเรามาเริ่มตกแต่งหน้าสิงโตกันเลยค่ะ ให้เด็กๆวาดหน้าสิงโต แล้ววาดลวดลายบนกระดาษสำหรับติดแผงคอสิงโตค่ะ แค่นี้เราก็ได้หน้าสิงโตกันแล้วค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักชื่อและลักษณะของสัตว์บก และได้ตกแต่งหน้าสิงโตกันไปแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เหล่าซือสโนมีเพลงกับท่าเต้นสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นกันค่ะ
小朋友们一起跳舞吧！
两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
สำหรับวันนี้ครูแอปและเหล่าซือสโนต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามว่าในครั้งต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีก สวัสดีค่ะ
再见。
บ๊ายบาย